ประกิตสิริวัฒนเกตนั่นเองนะคะ ทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Merchant Partner นะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากนักลงทุนในช่วงวันศุกร์นี้นะคะ กับข้อมูลเรื่องราวของการลงทุนนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปิงค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอ่ะ มาเชิญเลยค่ะพี่ปิง ก็วันศุกร์แล้วนะคะอ่า
ลืมเปิดไมค์ครับขออภัยด้วยครับก่อน
ค่ะ ค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะพี่ปิง อ่ะในช่วงนี้ <laughs>
ก็ยังดีที่เราได้คุยกันแล้วว่าอย่าไปเสี่ยงกับมันหลังการประกาศงบ
ค่ะ อืม
NVIDIA นะครับเราก็ปิดหน้าพุทไปแล้วแหละนะครับอ่าปิดไปแล้วนะครับเออไม่ได้ปิดหน้าพุทปิดหน้าคอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะจันทร์อังคารเรามีเวลาให้เล่นกันได้ไม่นานแล้วก็ออกกันไปก่อนเถอะนะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อวานผมก็มีแอบเข้าไปลองคอนะพี่นึกว่าจะไม่มีอะไร
<laughs>
มีว่ะ
ตูม
มี
ตูม <chuckles>
ก็ไม่ถึงขนาดขาดทุนเยอะเพราะว่าตอนนี้ฟิวเจอร์มันบวกขึ้นนะครับก็ออกก็ออกดีไหมออกดีออกดีกว่านะครับ
ค่ะค่ะ อืม
คือปัญหาเมื่อวานมันเป็นการคว่ำแบบว่าแหกยับที่สุด
อืม
ในวันเขาเรียกว่าเป็นการ reversal
อื
intraday reversal ก็คือการกลับหัวในวันเนี่ยที่รุนแรงที่สุดในรอบปี
ม
นะครับจนทำให้ระดับ
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยต่ำกว่าตอนเดือนตุลาคมอีกตอนเดือนตุลาคมเนี่ยตอนนั้นโดนอะไรพี่โดนเรื่องของทรัมป์บอกว่าจะเก็บภาษีจีน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตอนนี้ต่ำละ นะครับการประกาศงบ NVIDIA อะไร มันช่วยได้แค่วันเดียวแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องเรื่อง NVIDIA อันนี้ขอขอขอมาร์กไว้ตรงนี้นิดนึงก่อนว่า มันเป็นเรื่องปกติที่หลังจากการรายงานงบมาแล้วมันจะมี Sell on Fact ออกมานะครับอ่าเอ่อแล้วก็ หลังจากนั้นอีกสามมันอีกอีกสามเดือนถัดมาเนี่ยมันจะปรับเพิ่มขึ้น แต่ครั้งนี้ผมว่ามันแปลกๆตรงที่ว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่ NVIDIA รายงานงบมาพี่ มันดูเหมือนปลดล็อกปลดล็อกความกังวลว่า เอ ไอ จะไม่ไปต่อ หรือ เอ ไอ อาจจะมีพักในเงี้ยมันงบของ NVIDIA มันกำลังสะท้อนว่ามันไปต่อนะ เออ มันก็ไม่ควรมี Sell on Fact เพราะว่าก่อนหน้านั้นทุกคนไม่ได้คาดหวังไงว่าหลังการรายงานงบแล้ว NVIDIA จะต้องขึ้น
อืม
คือถ้ามันเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยเวลามันขึ้นขึ้นมาแล้วเราจะมาเก็งตอน NVIDIA ประกาศงบอ่ะมันจะเกิด Sell on Fact อยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันเก็งขึ้นมาก่อนแต่เนี้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นครั้งนี้การลงครั้งนี้เลยแหม่งๆแล้วอาจจะลงเยอะนะฮะพอสมควรการที่
อืม อืม
ตลาดมันเราจะไปเบสว่ามันจะกลับมาฟื้นตัวในเร็วนี้คงไม่ใช่แล้วแหละนะครับชัดเจนแล้วก็ยิ่งถ้าเราไปดูกราฟพวก
อืม
Big Tech อื่นๆเช่น Microsoft นะฮะเราก็พบว่าหลุด neckline neckline ก็ neck ก็ เอ็น อี ซี นะฮะตรงคออ่ะนะฮะก็จะกลายเป็นทำ
อืม
double top ก็หล่นลงมาอีกนั้น เอช พี เอ็กซ์ เอ็น ดีเอ็กซ์
อืม
น่าจะลงต่อ สักระยะหนึ่ง
อืม
นะครับก็น่าจะลงเอ่อบรรยากาศแบบนี้ เราหลีกเลี่ยงการลองคอ
<chuckles>
นะครับ จะเปิด put ไหมเนี่ย ตามสะดวกเลยนะฮะ แต่ย้ำว่าสถิติในการเปิด put ผมก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับเออแต่รอบนี้มันให้เปิด long call คงคงไม่กล้าจริงๆอ่ะแต่แต่มันก็คงต้องเน้นลงไปก่อนแต่แล้วแต่ถ้าเราต้องทำอะไรจริงๆก็ต้องเน้นไปเปิด
ค่ะ สวนไม่ไหว
put อ่านะครับ
อืม
ทีนี้เอ่อนั้นก็ตามที่ผมมองว่ามันเป็นโอกาสนะครับ เพราะภาพของเอ่อการเติบโตในปีหน้าเนี่ยมันยังโอเคอยู่นะครับอ่าแล้ว CAPEX ที่ลงลงไปเนี่ยมันยังไม่ได้มันเป็นตอนนี้มันเป็นความกังวลว่าไอ้เงินลงทุนต่างๆมโหฬารของ เอ ไอ เนี่ยเฮ้ยมันจะคืนทุนได้จริงหรอ เขาใช้คำว่าจะคืนทุนมันจะ
อืม
break even ได้จริงหรอ กว่าเราจะรู้ว่า break ไม่ break มันอีกนานไง แล้ว earning อ่ะช่วงนี้พวกนี้มันก็ขาขึ้นอยู่จริงๆนะครับ ฉะนั้นน่าจะเป็นแค่การปรับฐานชั่วคราวนะครับปรับฐานชั่วคราวก็มันสามารถลงได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากดอดาว ตอนนี้ NASDAQ ลงจากยอดเนี่ยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง เราก็รอให้มันลงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นโอกาสในการเก็บทั้งเก็บอะไรเก็บหุ้น เก็บกองทุนที่ไว้สำหรับหักลดหย่อนภาษีพวก อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรพวกนี้ได้นะครับ
อืม
รวมไปถึงเราอาจจะเก็บเป็นกองทุนรวมเพื่อลงทุนนะครับ เก็บหุ้นเพื่อลงทุนได้
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้คงต้องรอเป็นเดือนหน้านะครับ
อืม
ผมคิดว่าเดือนหน้าแรงขายมันจะเริ่มซา เพราะว่าบรรดาพวก Fund Manager มันก็ต้องขายกันล็อก profit กันเรียบร้อยอ่ะนะครับล็อก
พอร์ต
profit เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็กลับเข้ามาซื้อต่อกันอีกอยู่ดีนะครับ เช่นเดียวกับฝั่งหุ้นจีนนะครับ
อืม
หุ้นจีนก็ ซี เอส ไอ สามร้อย หลังจากที่มันขึ้นลอยๆมาเจอลงมาสองวันนี้เนี่ย โอ้โห คอแทบหัก ห่างเสงเองก็จะทำภาพ double top ด้วยเช่นเดียวกันจะหลุด neckline อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเอ่อ เอ็ม ซี เอ ถ้าเรามี long call อยู่ก็จำเป็นต้องปิดออกไปก่อนนะครับ เลิกเลิกไปก่อนนะครับ
อืม
ไม่งั้นจะเจ็บหนักนะครับ แล้วถ้าเราจะไปเก็งหน้า put ได้ไหม ระยะสั้นนี้คงได้อย่างที่บอกนะครับ ตลาดมันเลือกข้างแล้วแหละว่าจะปรับฐาน
อืม
นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นหน้า put กัน แต่แล้วก็วงเล็บ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ตังค์จากหน้า put นะเออช่วงหลังหน้า call ก็ไม่ได้ตังค์หน้า put ก็เดี๋ยวชวนเสียตังค์ไหม อันนี้ไม่รู้จริงๆก็ต้องประเมินเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ ก็ลองดูนะ ตลาดก็ลงไหลอยู่นะ พี่ พี่พิง
ครับครับ
รอดูคนช้อนก็รอดู percentage ที่ อ่า ตัว NASDAQ หรือว่า เอส แอนด์ พี ลงสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ลองไปดูตรงนั้นเนาะ
เอออะไรอย่างเงี้ยพี่ให้มันแบบเลยลบสิบไป
ตัวเลขกลมๆง่ายๆ อืมอืมอืม
ก็เดี๋ยวค่อยมานั่งคิดกันว่าทำอย่างไรกันต่อดีเออ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในระหว่างนี้ก็คงลงก่อนนะพี่อืม
ใช่ใช่ อ่า รอให้เสด็จก่อนนะคะ นักทุน ส่วนนักทุนที่ตามหุ้นนอกนะ พวก แปดสิบ พวกอะไรนี้ก็ พวก ดี อาร์ นะคะพี่ปิง
ช่วงนี้ก็จะจุก ๆ จ๋อย ๆ ผมเนี่ยแหละ
<chuckles> มีคนถามเยอะเหมือนกันนะฮะ
จุกๆจ๋อยๆ จุก ๆจ๋อย
ดีอาร์เมตา
ๆเงียบ ๆ ตอนนี้เราก็
บาบา
จุก ๆจ๋อย ๆ ไปครับ
ไม่เป็นไรหรอกรอบของการลงทุนนะฮะ คุณเรเดโอบอกว่าอย่าตกใจ panic ขายนะ เพราะว่าในส่วนของทางด้าน เอ่อ เอ ไอ เองก็ยังเป็น เอ่อ โลกแห่งอนาคตอยู่เนาะ อืม แต่ต้องใช้
ครับ
hedging ในเรื่องราวของทางด้าน option ตัวอื่นเข้ามา hedging แทนนะ อ่ะ เอ็น ดี เอ็กซ์ เอส พี เอ็กซ์ ก็ในประเทศไทยก็ยังมีในส่วนของ สี่หนึ่ง เป็น put นั่นเองนักทุนนะฮะ
อา ครับ
ก็ hedging นะฮะ ก็หมายความว่าใครติด เอ่อ Meta ใครติด เอ็น วี ดี อะไรเงี้ยนักทุน ก็มีการเข้าไปติดตามตลาดนะฮะฝั่ง put ทางด้าน ดี ดับเบิลยู สี่หนึ่ง ค่ะ ส่วนทางด้าน option หุ้น มีเฉพาะตัว ยู เอส option ของแต่ละโบรกเกอร์นั่นเองนักทุนก็ไป option กันต่างๆนะฮะ ได้ค่ะพี่ปิง แล้วก็ในส่วน เซ็ต ห้าสิบ ล่ะคะพี่ปิงค่ะ
เอ่อ SET SET Index ก่อนแล้วกันนะพี่
ค่ะค่ะ
ผมอะสังเกต SET Index ใน สอง เดือนเนี้ย กราฟเนี่ยเหมือนใครรู้ไหมพี่
อืม
กราฟเหมือน NVIDIA
<laughs> เดลต้าใช่ไหมตามกัน
ทุกครั้งทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกครั้ง แล้วเบรก แล้วเบรก แล้วก็โดนตุบลงมา
ค่ะ
เหมือนกันเด๊ะเลย ก็เพราะวันนี้เราก็เลยลงเยอะ
ค่ะ เออ
โอ้ไม่อยากเข้าไปดูหุ้นไทยเลยนะครับ
ตายละ เออเดลต้าหลุดสองร้อยไหม
น่าจะน่าจะหนัก คือ อ่า วันนี้ Delta ลงเยอะใช่ไหม น่าจะเป็นตัวดึงลงนะครับ
เก้าบาท แอดวานซ์สามบาท
อืม นะครับ
ตัวตัวที่เคยขึ้นเนาะตัวหลักๆ
ครับ
K-Bank ก็ลงสองบาท อ่ะลองดูนักทุนลงกันระเนระนาดหมด
ครับก็ อ่า ลงกันหมด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืมทำใจทำใจ
จริง ๆแล้วก็ แต่ว่าพวกแก๊งโรงกลั่นเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าเราถือ
อืม
ดี ดับเบิลยู ต่อได้นะครับ คือเราเป็น ดี ดับเบิลยู เรา Long Term อยู่แล้ว
ท็อปท็อปอืมอืม
ตัวท็อป อย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ลงนะครับ
อืม
อ่า ก็
ลงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
นะครับ
อืมอ่ะนักทุนก็ลองดูนะฮะ ตัวที่ลงหนัก เดลต้า สี่ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็น percentage เอ
ครับ
โอ ที ก็ลงเกือบ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ตัว ฮาน่า อ่า พวก พวกอ่าชิปอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
พวกอิเล็กลงกัน ครับ
อ่ะ volume แต่ volume ลงประมาณ หกพัน กว่าล้านนะฮะพี่ปิง
ครับ
อ่ะ แล้วพี่ปิงเล่าเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องดีภายในประเทศมีไหมหรือว่ายังไม่มีตอนนี้คะ
ก็ อ่า แวต แวต เขาก็นายกออกมาเบรกแนวความคิดนะครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเสียคะแนนเสียง
ก็จริง ๆ แล้วผมสนับสนุน
อืม
ผมเป็นคนที่อยู่สนับสนุนการขึ้น แวต นะครับพี่
ค่ะค่ะก็ได้กระจายเนาะ
มันจำเป็น มันจำเป็น คือมัน
อืม
ประเด็นก็คือตรงเนี้ยเราจัดเก็บรายได้อะได้น้อยกว่ารายจ่ายเยอะมากเลยนะครับ
อืม
แวต เนี่ยแหละแฟร์สุดแล้ว
อืม
แฟร์สำหรับทุกคนเลย
ทุกคน
ก็
ไม่ต้องยากดีมีจน
เออก็แฟร์หมดเลยแต่เพียงแต่ว่า
ทั้งจนและรวยจ่ายเท่ากันอืม
เราก็ต้องยอมรับว่ากำลังซื้อของ อย่างเงี้ย มันก็ยิ่งทำให้คนที่เขาลำบากอยู่แล้ว ครัวเรือนที่เขายาก ยากลำบากเนี่ย เขาจะยิ่งยากลำบากขึ้นไปอีก
อืม
ใช่ไหมก็
ค่ะ
มันก็แบบไม่รู้จะแก้คือปัญหามันเป็นปัญหาโลกแตกอะแต่ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องแก้นะครับคือ
อืม
เราอะมีรายได้ที่น้อยจัดเก็บรายได้น้อยมากกว่าที่จะใช้จ่ายฉะนั้นวิธีการเดียวคือคุณต้องจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นจัดเก็บรายได้ให้มากขึ้นก็มีอยู่แค่สองวิธีก็คือจะใช้วิธีรีดเลือดกับปูหรือ
อืม
จะทำให้ทุกคนอ่ะมั่งคั่งมากขึ้นจะได้มีรายได้มากขึ้นนะครับแต่ผมคิดว่านอกจากรีดเลือดกับปูหรือทำให้ทุกคนมีรายได้มากขึ้นแล้วเนี่ยผมมีวิธีหนึ่งก็คือเก็บภาษีคนที่แม่งไม่ได้ไม่ได้จ่ายสิก็คือพวกภาคธุรกิจที่อยู่ใต้ดินต่างๆนะครับหรือธุรกิจอะไรต่างๆที่ทุกวันนี้คุณไม่ได้เข้าสู่ระบบคุณต้องอยู่ในระบบกันหมดเนี่ยมันมันถึงจะได้ช่วยกันการอ้างการอ้างอะไรต่างๆมันไม่ควรเพราะว่าคนอื่นเขาก็ต้องเสียภาษีกัน
อืม อืม อือๆ
นะครับถ้าเกิดคุณมีรายได้จากการค้าขายคุณก็ต้องเสียภาษีนะครับก็และโดยเฉพาะคนที่แบบว่าค้าขายแล้วเบียดเบียนเบียดเบียนที่สาธารณะอันนี้ผมยิ่งยอมรับไม่ได้นะครับจะอ้างความจนแล้วมาตั้งแผงลอยเบียดเบียนถนนเบียดเบียนทางเท้าแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาต้องแจ้งภาษีไม่แจ้งอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดึงขึ้นมาเสียภาษีให้หมดนะครับ
อืม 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 ค่ะ ๆ
ก็อันนี้คือวิธีหนึ่งที่เราจะสร้างรายได้ให้มากขึ้นนะครับเอาธุรกิจต่างๆเอาขึ้นมาเสียภาษีให้ได้นะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นเจ้าภาพทำสิ่งนั้นเช่นเราบอกว่าเอ้ยประเทศไทยนะฮะมีพวกบ่อนออนไลน์ซ่อนอยู่ดังนั้นเราเลยต้องมี
อืม
Entertainment Complex แม่งคือมันไม่ใช่สิ่งที่มึงต้องทำก็คือต้องจัดการปราบปรามพวกนี้ที่เป็นผิดกฎหมายนะครับแล้วอะไรที่มันซ่อนอยู่ไม่เสียภาษีต้องไปกวาดล้างเก็บภาษีจากพวกนี้มาให้หมดต้องไปยึดทรัพย์ออกมาให้หมดถูกป่ะไปยึดทรัพย์พวกนี้มาก็ได้เงินกลับมาไงถูกไหมครับก็เป็นรายได้เข้าประเทศเออแต่ไม่ใช่บอกว่า
อือ ๆ ๆ ค่ะอืม
เราต้องทำให้ธุรกิจสีดำขึ้นมาให้เป็นเป็นสีขาว
อืมอือ ๆอือๆ
แล้วเราเป็นเจ้าภาพมันไม่ใช่นะครับอันนี้กลับไปเรื่องนึงอีกขาหนึ่งก็คือในเมื่อคุณมีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายอ่ะพี่เราต้องทำยังไงเราก็ลดรายจ่ายสิวะ
อืม ค่ะ อืม
เห็นไหมพี่ลดรายจ่ายสิวะง่ายๆก็ต้องลดรายจ่ายนะครับ
อืม
เอ่อต้องอุดรูทุกรูรั่วของการคอร์รัปชันนะครับระดับบนน่ะต้องเข้มงวดเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าเราก็มีการใช้จ่ายที่เละเทะอย่างที่เห็นภาพมันออกมาสภาหมื่นล้านอะไรก็ไม่รู้ค่าใช้จ่ายลงไปนะฮะการก่อสร้างทุกอย่างเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันละเลงงบไปกับอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมตึกสตงก็เป็นอย่างที่เราเห็นนะครับอ่าพอมีเรื่องตึกสงต่อสตงเข้ามาเราก็ได้เห็นถึงเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะครับของสตงคนที่ควรต้องเป็นแบบอย่างในการประหยัดอ้าวกับใช้เก้าอี้นะฮะเอาแบบว่านั่งตูดแล้วแม่งต้องเป็นตูดทองคำอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เราต้องนั่งเก้าอี้ธรรมดาไม่เป็นเหรอ
ค่ะๆนี่จะ
มันต้องเป็นตัวอย่างในการประหยัดอย่างเงี้ย
จะบ่นคนเดียวหรือจะให้พี่ช่วยด้วย
อ้าว ก็พี่ถามผมว่ามีข่าวดีอะไรไหม ผมก็บอกว่าเรื่อง
เออ
แวต พอ แวต ผมก็ยาวเลยทีนี้
<laughs>
โมโหสิพี่
เออ คุยคนเดียว
อืม
เออ คนเดียวไปคนเดียว
อาแต่แต่ว่าโดยสรุปแล้วก็อาจจะเป็นข่าวไม่กดดันตลาดหุ้นแล้วกันเรื่อง
แล้วจะอะไรเนี่ย
แวตแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ดูเหมือนจะมีโอกาสที่เขาอาจจะยุบสภาในเดือนหน้าก็ได้
อา ค่ะ ๆ
อ่าก็เลือกตั้งเร็วก็อาจจะเป็นข่าวดีกับตลาดก็ได้
อืม
อย่างเงี้ยครับพี่
อา อา แล้วคุณปิงตกลงลงพรรคไหนอะ?
พักตรงนี้ดี
<chuckles> ดีกว่า <laughs> โอเค อา ก็เมาท์ ๆ กัน นักลงทุนก็ อ่า ตอนนี้มันก็ตลาดหุ้นก็ตกทั้งโลก แล้วก็ตลาดหุ้นไทย
ครับ
ส่วน อ่า กระแส Social ข่าว Social ในประเทศไทยก็ เขาก็ร้อนแรงในหลากหลายเรื่องนะครับ แต่เรื่องทำมาหากินแบบพวกเรานี้ อ่า มนุษย์ อ่า การลงทุนนะคะ อ่า โลกของการลงทุนตลาดหุ้นไทยก็หายไปเยอะ สมัยก่อนเป็นล้านเลยนะ ที่ชมรายการพี่สมัยก่อนน่ะ ตอนนี้ก็เหลือ เจ็ดร้อย คน ตายกันหมดตลาดแล้วนะนักลงทุน อะ
ฮะเมื่อก่อนนี้
ก็ว่ากันนะครับ
เมื่อก่อนนี้กี่คนนะครับ?
ล้านหนึ่ง ตอนที่เลขท้าย สอง ตัว หวยหุ้น สี่ รอบ สี่ เวลา เฟซบุ๊กพี่อะมีคนเข้ามาดู พี่มีหลักฐานนะ เก็บไว้เลยอะ
โอ้โฮ ดูพร้อมกันล้านคนเลยเหรอพี่?
ใช่ ๆ อยากดูไหม? พี่มีอยู่
ไม่ แบบเป็นไลฟ์แล้วมีคนดูล้านยิ่งกว่าโหนกระแสอีกพี่
สมัยก่อนน่ะ คนดูหวยหุ้นไง
อ๋อ หวยหุ้น
เออ
หมายความว่าไง ดู นน ดูหวยหุ้นคือ
อ้าว ไม่รู้อีกเหรอ ให้พี่เปิดเผยไหมเนี่ย
ยังไงอะพี่
ตลาดหลักทรัพย์อะ พี่จะพัฒนาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยออกไปนะเนี่ย
ไม่ ๆ คือพี่ทำ ต ทำรายการให้ดูตัวเลขยังไงอะครับ เหรอ หวยหวยหุ้นเหรอ
<laughs>
ไม่มีคนดูเป็นล้านเลยเหรอ?
เออ
ยิ่งกว่าโหนกระแสอีก
ก็เมื่อ เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วไง ก็คนเล่นหวยทั้งประเทศ เจ็ดสิบล้านคนอะ ล้านคนนี่จิ๊บจ๊อยนะ
ไม่ คือพี่รายงานการ การรายงานหวยเหรอครับ หรือยังไง?
ไม่ พูดถึงตัวเลขหุ้นไง
เหรอ?
หุ้น at close ภาคเช้า
อ๋อ
At open ภาคเช้า แล้วก็ at close ภาคเย็น at open ภาคเย็นน่ะ ภาคบ่าย
เออ
รู้เปล่า?
อ๋อ
รู้ไหม?
ไม่รู้เลยเรื่องเลย อ๋อ ดูเป็นล้านเลยเหรอ?
โอ้โฮ เออ ยุคนั้นน่ะ แต่ยุคนี้ Social มัน ร้อย แต่ตอนนั้นมีรายการพี่เป็น Social ที่คนรู้จักเยอะที่สุดไง แต่ตอนนี้ Social ทุกคนก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ Influ
อา
อา ใคร ๆ ก็เป็น Influ ได้หมด ก็เลยแบบหายไปเยอะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าทุกคนก็เป็น Influ ทั้งประเทศกันหมดแล้ว
อา ครับ ครับ
ตอนนั้นมี มีรายการพี่บุกเบิกในวงการไง
อา
ไม่ได้โม้ มันเป็นเรื่องจริง
อืม ๆ ๆ จริงๆ
ตอนนั้นออก
ๆ ๆ ๆ
ออกวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดนะ แล้วพี่ก็เอามาแปะในเฟซบุ๊กต่อไง
อืม
มันก็มีระบาดเลยปึ้ง
อืม
ๆ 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 เลย แต่ตอนนี้มีปิง Influ <chuckles> ไปดูแชร์ไปดูปิงเปิงกันหมดละ
ไม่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 
ของพี่เลยรอดชีวิต
ไม่ ผมว่าก็ทุกวันนี้คนเขาก็ดูพี่กันอยู่แหละนะครับแล้วก็
อืม แต่ก่อนแต่แต่ก่อน Money Channel ไง แต่ก่อน
เออ แต่
จำได้ปะ
ก่อนส่วนใหญ่แล้วมัน
Money Channel เออพอ Money Channel เออเออมีไม่น้อย
สื่อมันมีแต่สื่อหลักเดี๋ยวนี้สื่อยิบย่อยมันเต็มไปหมด อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เออร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอย่างอ่ะคนมาเอาเลขดัชนีไปแทงหวยใช่ใช่จริง ตอนนี้ก็ยังมีแต่ตอนนี้เขามีใน TikTok กันแล้ว สมัยก่อน TikTok ยังไม่มีเกิดขึ้นนะฮะคุณ
อาๆ ๆ ครับ
เออเดี๋ยวนี้มีติ๊กตง TikTok กัน เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงนะ ไม่ได้พูดแบบเวอร์เวอร์เวอร์วังกะละมังนะ
อ๋อ
เป็นเรื่องจริงเมื่อห้าปีที่แล้ว
แต่ผมคิดว่ามัน เราก็ไปยึดอะไรกับพวกนั้นไม่ได้อะพี่ มันเหมือนบางวันผมก็มีคนดูไลฟ์หลายพัน
อืมอืม
ผมก็เฉย ๆ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขเทียมอยู่แล้ว
<laughs> เออเออ
เราไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้หรอกที่มันมาแล้วก็ไป
ค่ะเออ
อะไรเงี้ยสิ่งที่เราต้องการคือความเสถียรครับ
เออไปแต่ เออตอนนี้ผู้ชมพี่ก็อยู่ที่ประมาณไลฟ์สดก็พันถึงสองพันคนต่อวันเท่านั้นเอง
อืม ครับ
อืม
เยอะแล้ว
ก็ เออหลายท่านที่มาฟังและชมกันในตอนนี้นะ ก็ทักทายกันมาคุยกันมานะ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแมวไปด้วยนะ ติ๊ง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 เวลาพี่มานะ ได้ค่ะพี่ปิงตอนนี้เราหยุดเฉยๆใช่ไหมฮะ เรายังไม่ต้องทำอะไรเนาะรอให้มันเสด็จก่อน
ถ้าใจผมก็ ผมคิดว่าเปิดพุธได้
ครับ
แต่
อืม
ผมอะไม่ค่อยได้ถูกโฉลกกับเรื่องพุธเท่าไรนะครับแต่ว่าย้ำว่า
ค่ะค่ะพี่จะลง
เฮ้ย กับรายการนี้ผม กับหน้า Long Call นี้ผมไม่ค่อยได้ทำเจ๊งนะ
ค่ะ
เพราะว่ารอบนี้ผมก็ให้ปิดก่อนวันพุธนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ อืมอืมอืม
วันนี้ก็ถือว่าเรา เรารอดตัวไปกับสถานการณ์ความผันผวนนี้
จ้ะ
ทีนี้มันเหลือแต่ว่าเราจะ call ไหม ผมอะ
อืมอืมรอจังหวะ
ผมก็ยังเชื่อว่าตลาดมันยังเป็นขาขึ้นแหละในภาพใหญ่ แต่ระยะสั้นมันหนีไม่พ้นอะ
ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องเข้าสู่โหมดปรับฐานที่ลึกกว่านี้ ก็
ค่ะ
จะเปิดพุธก็ตามสบาย ไม่ห้าม
ค่ะโอเค
นะครับ อืม
อ่าได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่ปิงขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับพี่ม่อน
ค่ะค่ะก็คุยเมาส์คุยมอยกับทางด้านคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะฮะ